นายสมพงษ์ชมชัย นายอำเภอศรีสัชนาลัย เป็นประธานพิธีเปิดงานวันกำนันผู้ใหญ่บ้านประจำปี 2564 ที่หอประชุมอำเภอศรีสัชนาลัย เพื่อเชิดชูเกียรติและยกย่องที่ได้ปฏิบัติงานด้วยความทุ่มเทเสียสละ ในการบำบัดทุกข์บำรุงสุข และเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยป้องกันควบคุมโรคโควิด -19 แก่พี่น้องประชาชน เปรียบเสมือนบุคลากรด่านหน้าอีกหนึ่งองค์กร พร้อมมอบรางวัลแก่กำนันผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยม รวมถึงรางวัลแพทย์ประจำตำบล สารวัตรกำนัน ผู้ช่วยผู้ใหญ่ โดยมีหัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วม จากนั้นเป็นกิจกรรมโครงการ วันรวมน้ำใจช่วยผู้ประสบภัยโควิด -19 อำเภอศรีสัชนาลัย โดยท่านนายอำเภอได้มีแนวคิดจะทำโครงการ เพื่อสมทบทุนไว้ช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบภัยจากโรคโควิด -19 ในพื้นที่อำเภอศรีสัชนาลัย ซึ่งมีข้าราชการทุกภาคส่วน กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ประธานชมรมต่างๆ รวมถึงพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ร่วมสมทบทุนและบริจาคข้าวสารอาหารแห้งเป็นจำนวนมาก พร้อมด้วยการมอบเตียงจำนวน 134 เตียง ของกำนันผู้ใหญ่บ้านทั้ง 134 หมู่บ้าน และเป็นที่น่าประทับใจคือ นายสานิตรุ่งโรจน์และนางนวรัตน์ไทรชมพู 2 สจ.คู่ซี้ ยกเงินเดือนคนละ 1 เดือน เพื่อสมทบกองทุนช่วยเหลือผู้ประสบภัยโควิด -19 อำเภอศรีสัชนาลัย โดยทั้งสองคนกล่าวว่า ได้มองเห็นการทำงานช่วยเหลือผู้ประสบภัยโควิด -19 ของบุคลากรในเขตพื้นที่อำเภอศรีสัชนาลัย แล้วรู้สึกเห็นใจมีความเป็นห่วง และอยากตอบแทนพี่น้องประชาชนที่เลือกเราทั้งสองคนมาเป็นสมาชิกสภาจังหวัด จึงขอยกเงินเดือนให้สมทบเป็นกองทุนช่วยเหลือผู้ประสบภัยโควิด -19 จะได้ช่วยบรรเทาความเดือดร้อน ด้านนายอำเภอศรีสัชนาลัยได้กล่าวเพิ่มเติมว่า ทางอำเภอศรีสัชนาลัยได้รับการช่วยเหลือในการปฏิบัติหน้าที่จากเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนอย่างจริงจังและเข้มงวด พร้อมขอบคุณทุกท่านที่ร่วมบริจาค ส่วนพี่น้องท่านใดจะร่วมบริจาคสมทบทุน ช่วยเหลือผู้ประสบภัยโควิด -19 สามารถบริจาคได้ที่ บัญชีกองทุนช่วยเหลือผู้ประสบภัยโควิด เลขที่บัญชี 02 019 905 7789 ธนาคารธกส สาขาศรีสัชนาลัย ณัฐวดี พ่วงหงส์ รายงาน